โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Heart of Iron 4 และนี่ก็คือ Mod Equestria at War ซึ่งเราจะไม่ได้มาเล่นประเทศใดเลยนะครับ ใน part นี้เราจะมาทัศนศึกษากัน เพราะว่าในการโหวตรอบที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็คือรอบที่ 2 นั่นแหละ รอบล่าสุดสิเขาก็มีการโหวตมาประมาณ 300 กว่าคะแนนแล้วนะครับผมแล้วก็ซึ่งก็ Equestria at War เนี่ยก็ได้กลับมาอีกแล้ว ได้กลับมาเล่น mod นี้อีกแล้ว <laughs> แล้วเราก็จะมาดูกันนะฮะว่าเราจะเล่นอะไรดี ที่จริงอ่ะ ถ้าเป็น mod Equestria at War ที่ผมอยากเล่นประเทศถัดจาก Equestria เดิมเนี่ยนะครับ ที่ผมอยากเล่นมากที่สุดก็คือประเทศเนี้ย River Republic นะเดี๋ยวเรามาดูน้องกัน คือการโหวตเนี่ยมันใส่ได้แค่ 5 อันไง ก็เลยแบบว่าเอามาสัก 5 อันที่ผมอยากเล่นนะ เอามาแค่ 5 อันก็พอ โอเค นี่มันอะไรเนี่ยโอเค น้องก็มีทหาร อารมณ์ของพวกประเทศ River นี่นะครับ พวก River Coalition เนี่ย เป็นพันธมิตรกันนะฮะ อารมณ์เหมือนกับนาโต้เลย ไอ้พวกนี้ก็อารมณ์เป็นยุโรปเลยนะครับ เดี๋ยวธงนี่มันธงรัสเซียชัดๆเลยพี่นะ แต่เปลี่ยนสี โอเค ถ้าถามว่าทำไมผมอยากเล่น River เหรอ เพราะว่าเนี่ยเลยครับเหตุผลหลักๆครับ เพราะเธอคนนี้เลย น่ารักมาก <laughs> น่ารัก น้องน่ารักจริงๆ แล้วก็ National Focus เนี่ยเขาดูมีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยนะ ดูดี มีโฟกัสเกี่ยวกับการรวมประเทศด้วยนะครับ รวมประเทศของพวกพันธมิตร River ของเรานะฮะ แล้วก็จะกลายเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่ที่สุดสิ แต่ก็อันดับต้นๆของทวีปกิฟฟอนเลยนะ ทวีปกิฟฟอนก็คือทวีปนี้นะครับ เนี่ย ใช่ เล่น mod นี้เขาไม่ได้ดูที่เนื้อเรื่องกันหรอกว่าจะเล่นประเทศอะไรน่ะ เขาดูที่ waifu ต่างหากเรา จริงไหม ดูน้องน่ารักมาก ถ้าผมเล่นประเทศนี้ผมคงจะมาสายพวกนี้เลยนะ พวกคอมมี่เนี่ย พวกคอมมี่เดี๋ยวเราไปเล่น Stalliongrad ดีกว่า ถ้าจะเล่นคอมมี่ในเนี้ยใน River เราไปเล่นที่ Stalliongrad ดีกว่า โอเค แล้วก็จะมาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้มันคืออะไร ไม่รู้ช่างมันแล้วกัน โอเค และประเทศต่อมาเนี่ยนะครับ ที่เราจะเล่นกัน ที่ผมจะใส่ไว้ในโพลนะ ก็คือ Dread League นั่นเอง เพราะว่ามีคนขอมาเยอะมาก และน้องก็น่ารักเหมือนกัน ซึ่งน้องก็จะแบ่งเป็น2สายนะครับ ที่ให้เราเล่นได้นะ ก็คือสายราชินีแห่งเลือด แล้วก็ราชินีแห่งโครงกระดูกนะครับ ซึ่งในโปรเจกต์ที่แล้วเนี่ยน้องได้เดินมาที่สายราชินีแห่งโครงกระดูกนะ ซึ่งน้องก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หน้าก็จะเป็นซอมบี้หน่อย แต่ว่าถ้าเป็นราชินีแห่งเลือดเนี่ยน้องจะสวยนะครับ ผมจะเดินมาสายนี้นะถ้าผมเล่นประเทศนี้นะครับ ซึ่งประเทศเนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้างเล่นยากอะดูสิ <laughs> Research Speed มาให้แค่อันเดียวแถมดูอาวุธสิ เนี่ยรู้แล้วทำไมสู้เขาไม่ได้เนี่ย ใช้แต่มนต์ดำไม่ใช่เทคโนโลยีนี้แหละ แต่ว่า มันก็มี buff มาช่วยเราบ้างนิดหน่อยนะ แล้วช่องวิจัยก็เพิ่มทีหลังได้อยู่ช่องหนึ่งนะฮะ ในเรื่องที่เหลือผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากอะ่ะเขาบอกว่าเล่นยากมากไอ Dread League เนี่ย ซึ่งผมก็ไม่ฟังหรอกก็อยากลองเล่นน่ะ <laughs> ถ้าเล่นแล้วเล่นแพ้ก็ไม่เป็นไรมันก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่ใช่ไหมมันก็แค่โดนลุมยำแค่นั้นเอง ไม่ได้ผิดอะไรซะหน่อย แค่เราได้เป็น waifu ของเราเนี่ย เราก็ถือว่าเล่นดีแล้วอ่ะ แบบ บรรลุขั้นสูงสุดของการเล่นแล้ว <laughs> และประเทศต่อมาที่เราจะเล่นกันเลยนะฮะ ก็คือ Changeling Land นะครับ โอเค ผมจะใส่ไว้ในโพลนะ ซึ่งเป็นโพลอันที่เท่าไหร่ละอันแรกเป็น River อันที่2เป็น Dread League โอเค อันนี้เป็นอันที่3นะครับ ซึ่งก็เป็น Changeling Land โอเค ซึ่งน้องก็มา โอ้ มีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยนะเนี่ย แต่ไม่ค่อยชอบสีโฟกัสเลยทำไมต้องเป็นสีนี้ มันก็ดูแบบเป็นเวทมนต์ดีเนาะ อ๋อ ท่าน control พวก ทวีปอะไรเนี่ย ทั้งทวีปอันนี้ได้ ทั้งทวีปนี้ได้อะแบบทวีปเนี่ย มันจะให้กดอันนี้ได้เหรอ อ๋อ เนื้อเรื่องก็ดูเยอะอยู่นะเนี่ยนะ เราสามารถไป ทวีปกิฟฟอนได้ไหมเขาดูมีอะไรทำเยอะแยะดีนะเนี่ยนะโอ้มีอะไรทำเยอะแยะมากเลยอะเท่าที่เคยได้ยินมานะครับ Changeling เขาจะเด่นที่รถถังนะ กับการเคลื่อนที่เร็ว แล้วก็ มี พวกนี้ด้วย เขาเรียกว่าอะไร เจเกอร์นะครับ เป็นทหารพิเศษของประเทศที่โดยเฉพาะเลยนะครับ พวกประเทศของม้าเนี่ยก็จะเป็นพวกสายเพกาซัสอะไรพวกนี้ Earth Pony อะไรพวกนี้ใช่ไหม แต่เนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไปนะ ซึ่งธีมเขาน่าเล่นมากเลย เฮ้ย ดูนี่สิทุกคน อันนี้มัน เซนเตอร์ลอต จำได้ ไอ้ที่มันมี เกาะกลมๆล้อมรอบนี้ นี่มันเซนเตอร์ลอตเมืองหลวงของอีเฟสเซีย ดูปกหลังอันนี้สิ อย่างชอบ ทีนี้ก็เหลืออยู่อีกแค่2ประเทศนะที่สามารถใส่ไปในโพลได้ ใส่อะไรดีอ่ะ อันนี้อะไร นี่ผู้ชายนี่ ไม่เอาไม่เล่น จะว่าไปกิฟฟอน เดี๋ยวนะ อ๋อใช่มีคนขอ Griffon Empire อ๋ออันนี้ใช่ไหม ไอเนี่ยเหรอ อ๋อ โอเคอันนี้ค่อยอ่าน ถ้าได้เล่นนะค่อยอ่าน โอเค อ๋อ นี่ก็ อ๋อ นี่คือรัฐหุ่นเชิดหมดเลยใช่ไหมรอบๆเนี่ย อ๋อ ทำไมหน้าเป็นแบบนี้ อะไรไม่ใช่ผู้หญิงอ่ะโอ้ยแย่จริง เฮ้ย นี่ผู้หญิงอยู่ โอเค จะว่าไปกิฟฟอนก็น่าเล่นนะ ดูดิดูโมเดลดิ มองไม่เห็นอ่ะ อ๋อ นี่ต้องอันนี้ เอ้ย กิฟฟอน ถือว่าดูดี ถือว่าดูดี อ่าฮะ โอเค มีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยนะฮะ โอเค ผมไปอ่านมานะฮะ เกี่ยวกับไอ้พวกนี้นะครับ ก็คือ มันแบบว่าพวกกิฟฟอนเนี่ยกำลังจะล่มสลายนะครับ ก็คือไอ้พวกนี้แหละนะกำลังจะล่มสลาย คือกำลังจะ มีสงครามกลางเมืองกันแบบตอนนี้ก็แตกเป็นก๊กเป็นอะไรอย่างนี้แล้วใช่ไหม ซึ่งเราก็มีหน้าที่ทำให้ Griffonian Empire เนี่ยยังคงอยู่รอดอยู่นะครับ ก็เราจะสามารถทำได้ไหมก็ขึ้นอยู่กับเรานะอันนี้ ก็น่าเล่นนะเนี่ยนะ น่าจะได้ตีกันบ่อยมันแน่นอนคิดว่านะ <laughs> โอเค เพราะฉะนั้นกิฟฟอนก็ อยู่ในโพที่ 4 เลยนะครับ โอเค แล้วอันที่ 5 คืออะไรดีอ่ะจะว่าไปไอ้นี่ก็น่าเล่นนะเนี่ยดูดิ ดูโปรไฟล์ดูผู้นำเขาสีน่ารักมาก แต่โฟกัสมันโหลอ่ะ <laughs> โฟกัสมันโหลมาก คือเขาไม่มีเนื้อเรื่องเป็นของตนเองอ่ะนะ นิวมารีแลนด์เหรออันนี้ก็น่าเล่นอยู่ อ๋อ ดีเลย อันนี้มันประมาณเมกาของโลกนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเลย ไม่ มันแบบว่ายิ่งใหญ่ไม่เท่ากันสิ โอเค งั้นอันนี้ก็เป็นตัวเลือกอันที่ 5 ของเรากันเลยดีกว่านะครับ เป็น Stalliongrad นั่นเอง โอ้ย ซึ่งน้องก็เป็นคอมมี่ในโลกของเราเลยนะครับ ดูสิแดงเดือด เอา my god เยอะชิบหาย มีอะไรให้ทำเยอะแยะเลย อันนี้มันอะไรเนี่ย อ๋อ ลบ debuff ออก โอเค เยี่ยมมาก น่าเล่นนะเอาจริง ถ้าได้เล่นเนี่ยเดี๋ยวคงต้องมา แก้หน้าให้น้องนะครับว่าไอ้โปรเจกต์ที่แล้วเนี่ยน้องมาแบบอุตส่าห์นึกว่าจะยิ่งใหญ่อะไรเงี้ย แต่ที่ไหนได้แป๊บเดียวก็ไปเลย <laughs> เราจะมากู้หน้าให้น้องกันนะครับ โอเค ก็เท่านี้นะตัวเลือกทั้ง 5 ของเรา จะสังเกตได้ว่าในแต่ละประเทศที่ผมเลือกมาน่ะการที่ผมจะเดิน National Focus สายต่างๆอ่ะผมไม่ได้คำนึงถึง buff หรือ debuff อะไรเลยนะ ผมคำนึงถึงความสวยของผู้นำเป็นหลักนะครับ จะสังเกตได้ว่าที่ผมไม่เดินมาสายเนี้ยของพวก Dread League นะ เพราะว่ามัน ราชินีเราจะไม่สวยอ่ะ แล้วแบบมาตรงเนี้ยนางจะสวยกว่านะครับ ราชินีแห่งเลือดเลยน้องจะได้มีเลือดไปเลี้ยงร่างกายบ้างอะไรอย่างนี้ ริเวอร์ก็เหมือนกันริเวอร์เนี่ยผมเดินมาสายเนี้ยก็เพราะว่าอยากให้น้องคนนี้อ้าวไม่ใช่ อยากให้น้องคนนี้ยังอยู่นะครับ <laughs> เพราะว่าน้องน่ารักมากไม่อยากให้น้องไปเลย อย่าไปนะ แต่ว่าริเวอร์นี่ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยได้มีคอนเทนต์อะไรมากนะ ไม่ค่อยได้มีสงครามนะครับ จากเท่าที่สังเกตมานะ มีแค่ทำโฟกัสไปเรื่อยๆ เพื่อรวมประเทศแค่นั้นเองนะ แต่ถ้ามีสงครามก็ ก็ดีจะได้ตีกันบ้างอะไรอย่างนี้ แต่เสียดาย Equestria เหมือนกันนะครับ ที่แบบที่เราเล่นมาน่ะ อุตส่าห์ผลิตนิวเคลียร์รอ Dread League แล้วอะแต่แบบ Dread League เขาไปก่อนเพื่อนเลย อะไรอะน่าเสียดายมาก อยากถล่ม Dread League ซะยับเลย โอเค อย่างไรก็ตามนะครับ ที่ผมเลือกมาทั้งหมด 5 ตัวเลือกเนี่ย ผมอยากเล่นหมดเลยนะครับ ที่เหลือก็อยู่ที่คุณแล้วนะครับ ว่าคุณอยากเล่นอะไรมากที่สุดนะครับ ก็โหวตมาได้เลยนะครับ เอาเลยโหวตเลย ตามความชอบของคุณ ผมคัดมา 5 ตัวเลือกตามความชอบของผมแล้วที่เหลือก็ตามความชอบของคุณเลย ว่าจะลงคะแนนเสียงให้ที่โพลตัวเลือกไหนนะครับ โอเค ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการทัศนศึกษานะครับ ก็จริงๆไม่ค่อยทัศนศึกษาละเอียดเท่าไหร่นะ แต่ถ้ามันละเอียดเกินมันก็มันคลิปมันจะนานนะครับผมแล้วก็ขี้เกียจแปลด้วยเอาจริง เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมไปโหวตกันนะครับ ใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะ โอเค บ๊ายบาย